สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันในหมวดคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้จำนวนมากกว่าและน้อยกว่านะคะ วันนี้เราจะแทนด้วยตัวเลขกันนะคะลูก มาดูกันเลยค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ของเราก็จะมีวันนี้นะคะ เป็นตัวเลขนะคะเด็กๆ เลขหนึ่งถึงเลขเก้านะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าค่ะ เรามาเรียงตัวเลขกันก่อนนะคะลูก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้าค่ะเด็กๆ ครูเก๋จะตั้งโจทย์แล้วนะคะลูก อ่า เลขอะไรคะ สาม ใช่แล้วค่ะ สาม สามกับอะไรคะลูก สามกับหนึ่ง สามกับหนึ่งเป็นยังไงคะเด็กๆ สามมีจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งคะ อ่า ลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า อันนี้ล่ะคะ หนึ่ง ใช่ค่ะ เราใช้นิ้วแทนก็ได้นะคะลูก อ่ะ สามมีจำนวนที่มากกว่า หนึ่ง อ้าปากไปเลยค่ะเด็กๆ อ่า เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะลูก เอ๊ะ เราจะใช้ตัวเลขอะไรดีคะ เด็กๆลองเลือกตัวเลขสิคะลูก อ่ะ เลขสี่ เอ๊ะ ต่อไปตัวเลขจะเลือกเลือกตัวเลขอะไรดีคะ เจ็ด อ่า นี่ค่ะ วันนี้สี่กับเจ็ดค่ะ อ่า สี่ เรามานับสี่ค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะ เจ็ด อ่า เด็กๆนับสิลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า สี่มากกว่าหรือน้อยกว่าเจ็ดคะลูก ถูกต้องค่ะ สี่น้อยกว่าเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเราหันก้นแหลมไปหาเลขสี่นะคะลูก อ่า เรามาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ เอ๊ะเด็กๆลองเลือกตัวเลขสิคะ ได้เลขแปด อ่า เลขแปด อ่ะ แปดกับสามเนาะ อ่า เราใช้เลขแปดกับเลขสามค่ะ อ่า เรามานับจำนวนแปดก่อน ใช้นิ้วนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ค่ะ แปด นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ตัวเลขต่อไปตัวอะไรคะ นับค่ะลูก หนึ่ง สอง สาม ใช่แล้วค่ะ สาม อ่ะ แปดกับสามค่ะ แปดมากกว่าหรือน้อยกว่าสามคะ ถูกต้องค่ะ แปด มากกว่า สาม อ้าปากไปหาเลขแปดเลย กิจกรรมนี้นะคะ เพื่อให้เรียนรู้จำนวนมากกว่าและน้อยกว่าค่ะ โดยการแทนสัญลักษณ์มากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะคะ โดยการใช้นิ้วในการนับ หรือว่าเด็กๆอาจจะใช้วัตถุที่ครูเก๋เคยสอนแล้วก็ได้นะคะลูก ค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ